เจาะตำนานหลวงปู่เทพโลกอุดร ผู้เป็นบรมครูเหล่าสุดยอดเกจิอาจารย์ชื่อดังในเมืองไทย ความลี้ลับอันมหัศจรรย์ ในพระพุทธศาสนานั้น เป็นสิ่งที่ยังคงปรากฏอยู่ทุกยุคทุกสมัย ท้าทายความเชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์ของคนในปัจจุบัน หากแต่ปาฏิหาริย์ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินั้น มักปรากฏเป็นเหตุการณ์เฉพาะตัว บุคคล ที่ทางพระเรียกว่าปัจจตัง และหนึ่งในเรื่องราว หลากร้อยหลายพันเรื่อง ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นภายใต้ร่มเงาแห่งพุทธศาสนานั้น เรื่องของหลวงปู่เทพโลกอุดร นับเป็นเรื่องหนึ่ง ที่อยู่ในกระแสแห่งความสนใจของพุทธศาสนิกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในแวดวงนักปฏิบัติกรรมฐาน เรื่องราวของหลวงปู่เทพโลกอุดร เป็นเรื่องที่เล่าลือกันมานานกว่า 60 ปี มีเรื่องราวประสบการณ์ของผู้ที่ได้พบเจอ อาทิเช่น ได้ใส่บาตร ได้พบในนิมิต ได้ฟังหลวงปู่เทศนาสั่งสอน อย่างใดอย่างหนึ่งมาโดยตลอด โดยระบุว่า หลวงปู่โลกอุดร เป็นพระภิกษุลี้ลับ ไปมาไร้ร่องรอย ปรากฏกายได้ทุกรูปแบบ ทรงซึ่งอภิญญาสูงสุด มีอายุยืนนานหลายร้อยหลายพันปีมาแล้ว ไม่อาจคำนวณนับได้ แม้แต่ชื่อเรียกของท่านเองก็เป็นเพียงชื่อสมมุติเท่านั้น ไม่มีใครรู้จักนามท่านจริงๆว่าท่านคือใคร ข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับหลวงปู่เทพโลกอุดร มีมากมายหลายข้อมูล บางก็ว่าท่านคือพระภิกษุรูปสุดท้าย ที่พระพุทธองค์ทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาให้ และมีพระพุทธบัญชาให้รักษาพุทธศาสนาให้ครบถ้วน 5,000 ปี บางก็กล่าวว่า หลวงปู่โลกอุดร อาจเป็นพระอุปคุตเถระ ผู้ทรงอภิญญาสมาบัติสูงสุด ได้รับพุทธบัญชาให้ดูแลพุทธศาสนาจนครบ 5,000 ปีจึงเข้าพระนิพพาน ปัจจุบันทางเหนือของไทย รวมไปถึงไทยใหญ่ พม่า มอญ ก็ยังเชื่อว่าพระอุปคุตยังมีชีวิตอยู่ และจะมาโปรดในวันพระจันทร์เต็มดวง ตรงกับวันพุธ โดยทางเหนือจะเรียกวันนั้นว่า วันเพ็ญพุธ จะมีการใส่บาตรเที่ยงคืนในวันนั้นด้วย บ้างก็เชื่อว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร คือพระอุตรเถระ ผู้มาพร้อมกับพระโสณเถระ เป็นสมณทูตที่พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงมาเผยแพร่พุทธศาสนาในสุวรรณภูมิ เชื่อกันว่า พระอุตรเถระนั้น ยังดำรงตำแหน่งสังขารขันธ์อยู่เพื่อดูแลพุทธศาสนาในสุวรรณภูมิ ในทุกๆข้อมูล จะมีความเชื่อร่วมกันอย่างน้อยหนึ่งข้อ คือหลวงปู่โลกอุดรนั้น มิใช่เป็นเพียงวิญญาณของพระผู้ทรงอภิญญา แต่หากเป็นพระภิกษุที่บรรลุธรรมขั้นสูงสุด และยังมีชีวิตอยู่ ตราบมาจนถึงปัจจุบันนี้ อาจมีอายุยืนเป็นร้อยหรือเป็นพันปีมาแล้ว ด้วยเหตุผลที่ว่า ทำหน้าที่รักษาดูแลพระพุทธศาสนาให้ครบ 5,000 ปีนั่นเอง นอกจากข้อมูลทางด้านตำนานการสันนิษฐานแล้ว หากเราลองย้อนกลับไปดูประวัติของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังสายวิปัสสนาจารย์ที่ประสบความสำเร็จในอดีต มีอิทธิอภิญญาเป็นที่ประจักษ์หลายต่อหลายรูป ก็จะพบว่า ท่านเหล่านั้น ล้วนมีประสบการณ์หรือเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระภิกษุลี้ลับรูปหนึ่ง ทำหน้าที่เป็นครูของท่านเหล่านั้น อาจทางนิมิตกรรมฐาน หรือธุดงค์ไปในป่าแล้วไปพบ ไปเจอโดยบังเอิญ รายนามของพระเกจิอาจารย์เหล่านั้น ได้แก่ สมเด็จพระสังฆราช สุขไก่เถื่อน สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพมรังสี หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อกรันวัดพญาต หลวงปู่เย็นวัดสัปปะเรียน หลวงปู่ง่อนโสรโย วัดพระพุทธบาทเขารวกจังหวัดพิจิตร หลวงตาพลอยวัดมักกะสัน หลวงพ่ออภิชิตโตภิกขุอาจารย์คนสำคัญของท่านพันเอกชมสุขันธรัตน์ หลวงปู่กบเขาสาริกาลพบุรี หลวงพ่อโอภาสีแห่งอาสมบางมด หลวงพ่อยีวัดดงตาก้อนทอง และอีกมากมายหลายท่าน ที่มีประวัติเกี่ยวเนื่องกับพระภิกษุลี้ลับองค์นี้ จากคำบอกเล่าของพระกรรมฐานและผู้มีประสบการณ์ พบว่าโดยมากมักเรียกหลวงปู่ท่านว่าหลวงปู่ใหญ่ หรือหลวงตาดำ ซึ่งข้อมูลจากการบอกเล่าทำให้เราพอทราบว่า ไม่ได้มีหลวงปู่โลกอุดรเพียงองค์เดียว แต่มีพระสำเร็จที่อยู่ในคณะโลกอุดรหลายรูป โดยมีอาจารย์ใหญ่เรียกว่าหลวงปู่ใหญ่นั่นเอง คณะโลกอุดรนี้ ท่านเรียกกันว่าพระในดง ล้วนมีอภิญญาสมาบัติไปมาไร้ร่องรอย ทำหน้าที่ดูแลพระพุทธศาสนาอย่างลี้ลับ คอยคุ้มครองพฤติกรรม ปฏิบัติธรรม ให้รอดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง หลวงปู่โลกอุดรไม่ได้มีเพียงองค์เดียวแต่มีด้วยกันหลายองค์ แต่ที่ขึ้นชื่อลือนามเป็นตำนานนั้นมีด้วยกัน5พระองค์ มีรายนามดังนี้ 1. หลวงตาดำเป็นบรมครูสูงสุด 2. ขรัวเสียนบาท เป็นน้องชายของหลวงตาดำ 3. หลวงปู่โพรงโพ เป็นศิษย์เอกขององค์หลวงตาดำ 4. ขรัวแก้มแดง เป็นผู้ชำนาญเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุประหลอดสำเร็จ 5. ขรัวขี้เถ้าเป็นผู้ชำนาญทางเตโชกสิณ พระโลกอุดรทั้งห้าท่านนี้เป็นผู้ทรงอภิญญาชั้นสูง ชำนาญในวสีการเข้าออกฌานได้ตามปรารถนา แถมยังชำนาญด้านมโนยิทธิ สามารถแสดงฤทธิ์บิดเบือนกาย จำแลงแปลงตนให้เป็นคนหรือสัตว์ได้ตามปรารถนา สามารถแยกกายไปโปรดสัตว์ณสถานที่ใดๆก็ได้ ไม่จำกัดกาลหรือเวลาแต่อย่างใด ทั้งห้าท่าน ถือว่าเป็นบรมครู แต่ละท่านต่างมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ก็ในบรรดาทั้งห้าท่านนี้ หลวงปู่โพรงโพคือองค์ที่มีหน้าตาหนุ่มแต่เกศาขาวโพลน ภาพถ่ายของท่าน เป็นหน้าตาเดียวกับพระครูพรหมสิงคบุรี ซึ่งองค์นี้ก็เป็นพระโลกอุดรเช่นกัน และนับเป็นองค์ที่ปรากฏกายแสดงฤทธิ์โปรดสัตว์บ่อยๆ จากคำบอกเล่าของพันเอกชมสุขันธรัตน์ ท่านเปิดเผยว่า หลวงปู่ใหญ่หรือหลวงตาดำ ก็มักแสดงกายจำแลงแปลงตนเป็นหลวงปู่โพงโพ หรือพระครูพรหมสิงคบุรี ไปโปรดสัตว์บ่อยๆทั้งนี้ตามแต่การพิจารณาด้วยญาณแล้ว บุคคลใดควรไปโปรดในลักษณะไหน ในห้าท่านนี้หลวงตาดำคือพระอุตรเถระ มีอายุยาวนานมานับพันปี รองลงมาจากท่านคือขรัวเสียนบาท องค์นี้มีฤทธิ์และบุญญาธิการสูงส่ง มีฐานะเป็นศิษย์น้องของหลวงตาดำ รองลงมาก็คือหลวงปู่โพรงโพ องค์นี้สำเร็จธรรมชั้นสูงมักเป็นตัวแทนของหลวงตาดำหรือหลวงปู่ใหญ่ ไปโปรดสัตว์หรือไปทำภาระหน้าที่ต่างๆแทนองค์หลวงปู่ใหญ่เสมอๆได้รับการอนุญาตจากหลวงปู่ใหญ่ ให้แสดงฤทธิ์ได้ โดยไม่ต้องขออนุญาต องค์ต่อมาก็คือขรัวแก้มแดง องค์นี้ชำนาญในสมาบัติ8และยังสามารถเล่นแร่แปรธาตุเหล็กไหลไพรดำประหลอดกายสิทธิ์ ท่านชำนาญด้านนี้มาก สำเร็จธาตุสำเร็จประหลอด มีอายุยืนยาวได้เป็นกับนับล้านปี ด้วยอำนาจแห่งสมาบัติ8และอำนาจจากประหลอดกายสิทธิ์ ขรัวแก้มแดง ท่านหากอมประหลอดวิเศษไว้ในปากข้างซ้าย แก้มข้างซ้ายขององค์ท่าน จะแดงเรื่อยๆขึ้นมาหากเปลี่ยนไปอมด้านขวา แก้มแดงขวาก็จะแดงขึ้นมาแทน ท่านจะมีนามเรียกตามลักษณะว่าขรัวแก้มแดง การหุงประหลอดของท่าน นอกจากหุงไว้ใช้เองแล้ว ท่านยังหุงไว้เพื่อมอบให้ผู้มีบุญญาธิการ เป็นพระโพธิสัตว์ลงมาเกิดบ้าง เป็นพระอริยเจ้า หรือผู้ทรงฌานบ้างเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในการปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากนี้ประหลอดสำเร็จของท่านบางส่วน ท่านยังฝังไว้ตามแผ่นผาโขดหินรอคอยผู้มีบุญมาค้นพบ และนำไปเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง สังคมและพระศาสนา องค์ท่านนั้นเป็นครูด้านประหลอด ที่สำคัญที่สุดท่านหนึ่ง ปัจจุบันหลายท่านต่างก็สังเกตว่า หลวงปู่โอภาสี ซึ่งมีปานดำที่แก้มด้านซ้าย ตัวท่านน่าจะเป็นขรัวแก้มแดงกับชาติมาเกิดก็เป็นได้ ทั้งนี้หลวงพ่อโอภาสีเองท่านก็หุงประหลอดและสำเร็จประหลอดด้วย ดูได้จากสมัยที่ท่านหุงประหลอดที่วัดบวรนิเวศ ท่านมีพฤติกรรมการปีนขึ้นไปบนเจดีย์และตะโกนว่า โอภาสีจะเหาะแล้วโอภาสีจะเหาะแล้ว จากนั้นท่านก็ได้กระโดดลงมาจากยอดเจดีย์หน้าตาเฉย ใครๆก็คิดว่าท่านคอหักตายแน่ แต่ที่ไหนได้ ท่านลงมาปุ๊บก็เดินต่อเข้ากุฏิหน้าตาเฉย ไม่มีกระดูกหักหรือได้รับอันตรายแต่อย่างใด กลับมาถึงตรงนี้แล้ว มีหลวงปู่เชยที่เขาแรดจังหวัดชลบุรี ครูบาอาจารย์ของเซียนสูง พรหมเชยธิละอีกท่านหนึ่ง ที่ท่านเล่นประหลอดสำเร็จ และมีพฤติกรรมเช่นเดียวกับหลวงปู่โอภาสี คือท่านปีนขึ้นไปบนต้นตาลแล้วตะโกนว่ากูจะเหาะแล้วโว้ยกูจะเหาะแล้วโว้ย จากนั้นก็กระโดดลงมา ปรากฏว่าท่านตกลงมาบนพื้นไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใด เดินตัวปลิวให้คนเฝ้ามองตื่นเต้น และงงกันเท่านั้นว่าท่านทำได้อย่างไร ผู้เขียนทราบมาจากอาจารย์โยธิน ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการหุงประหลอด คนสุดท้ายของเมืองไทยเล่าว่า สมัยก่อนคุณตาของแกก็เคยเห็นคนสำเร็จประหลอด ปีนขึ้นต้นตาลเพื่อเอาลูกตาล ปรากฏว่าลมพัดทำเอาบันไดปีนต้นตาลล้มลง ตาแก่คนนี้พอจะกระโดดลงมาเฉยๆ ตกลงพื้นดังตุบแต่ไม่เป็นอะไร นี่แหละคนมีวิชาประหลอดวิเศษ ท่านว่าร่างกายจะเบาเหมือนประหนึ่งว่าลอยได้ แต่หากสำเร็จขั้นสูงสุดก็สามารถเหินฟ้านภาอากาศไปไหนต่อไหนได้ตามใจชอบของท่าน จะไปฟ้าไปป่าหิมพานต์ก็ยังได้ อันเรื่องประหลอดนี้ ผู้เขียนจะขอเล่าไว้ท้ายเล่มเป็นภาคผนวดอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อน รอยต่อเรื่องของขัวแก้มแดงหลวงพ่อโอภาสีและประหลอดสำเร็จ ยังคล้องจองพอดีกับเรื่องของหลวงพ่อยีวัดดงตาก้อน เพราะในประวัติของท่านเล่าว่า เมื่อเด็กเล็กนั้น หลวงพ่อยีหรือเด็กชายยีได้ธุดงค์ไปกับพระภิกษุลึกลับรูปหนึ่ง พระรูปนี้เป็นที่ศรัทธาของบิดามารดาท่าน จึงยอมมอบท่านให้ติดตามพระรูปนี้ ท่านเล่าว่าพอพ้นหมู่บ้านที่ท่านอยู่ พระภิกษุรูปดังกล่าวหยิบเอาวัตถุบางอย่าง มีลักษณะเป็นเม็ดกลมๆเอามาอมไว้ในปากฉับพลันร่างกายของพระผู้เฒ่าก็เปลี่ยนกลายไปเป็นพระหนุ่มขึ้นมาทันที เรื่องเม็ดกลมๆที่พระผู้เฒ่าอมเข้าไปในปากจะเป็นอื่นไปไม่ได้ วัตถุสิ่งนั้นย่อมต้องเป็นประหลอดสำเร็จอย่างแน่นอน จากนั้นพระธุดงค์รูปดังกล่าว ก็พาเด็กชายยีในวันนั้นเข้าป่าลึกเพื่อฝึกวิชา จนต่อมากลายเป็นหลวงพ่อยีผู้ทรงอภิญญาในเวลาต่อมา องค์ต่อมาที่จะกล่าวถึงเป็นองค์สุดท้าย ในบรรดาคณาจารย์ทั้งห้าแห่งโลกอุดรก็คือ ขรัวขี้เถ้าเผาแหลกลาน องค์นี้มีพฤติกรรมแปลกคือมักนุ่งห่มจีวรแบบขอไปที ทางนี้เพราะท่านหลุดจากสมมุติไปนานแล้ว ไม่มีการยึดมั่นถือมั่นในรูปแต่อย่างใด มีปกติก่อกองไฟไว้ตลอด และใครถวายอะไรก็จะเผาทิ้งเสมอ พฤติกรรมของท่านสอดคล้องกับครูบาอาจารย์อยู่4องค์ คือ 1. หลวงปู่กบ องค์นี้จุดไฟตะเกียงไว้ตลอด และไม่มีการสะสม เผาตลอดเหมือนกัน 2. หลวงพ่อโอภาสี องค์นี้จุดไฟอยู่หน้ากองไฟตลอด ใครถวายอะไรมา เผาหมดเช่นกัน ทางนี้ท่านได้นิสัยสืบเนื่องมาจากหลวงปู่กบ เขาสาลิกานั่นเอง องค์ที่ 3 หลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง องค์นี้เป็นพระเขมร จุดไฟก่อไฟตลอดเวลา ใครให้อะไรก็เผาเกลี้ยง ทั้ง3องค์นี้มีลักษณะเด่นเหมือนกันก็คือ จุดก่อกองไฟ และนอกจากนั้นยังมีพฤติกรรมที่คล้ายๆกันในด้านอื่นอีกเช่น ชอบนั่งยอง ชันเข่าเหมือนกัน มักห่มจีวรแบบขอไปที ส่วนอีกองค์หนึ่งที่มีพฤติกรรมจุดไฟไว้ตลอดเวลา เป็นการจุดเทียนเรียกว่า ไปไหนมาไหน ท่านต้องมีเทียนลำหนึ่ง จุดไว้ตลอด นั่นคือหลวงปู่ทองอายนะ วัดราชโยธา องค์นี้ท่านจุดเทียนไว้ตลอด และเทียนท่านไม่มีวันดับ ท่านจะเดินกลางทุ่ง ไปไหนมาไหน จุดเทียนไว้ตลอด เดินผ่านทุ่งลมพัดแรงๆ เทียนหลวงปู่ทองก็ไม่เคยดับ แม้เดินผ่าฝน เทียนโดนทั้งลมทั้งน้ำก็ไม่ดับ เป็นไปได้ว่านี่คือวิชากสิณไฟของหลวงพ่อทองท่าน และก็นับว่าท่านเป็นอีกหนึ่งตำนานกสิณไฟของเมืองไทยเราด้วย